สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางคูเปอร์นะคะ 265 75 16 นะคะ MT สวยๆนะคะ สวยดุดุเลย ขอบคุณมากๆค่ะ เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะล้อใหม่ล้อมือสองล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ
这里叫哦，
ล้อมือสองนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สนใจชุดไหนนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ตรงรุ่นนาวาร่านะคะ มีมาแล้วนะคะ ล้อแท้เลนโซซูดนะคะ สวยมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า